โอ้ อยากจะถามว่าน้องแพรวท้องใช่ไหมครับ ท้องบ่ ฮะ ฮะคก แล้วท้องบ่
อ้วนครับ
อ้วนบ่ โอ้ นึกว่าท้อง <laughs> บ้าจ้าเอ๋
น้องแพรวหมื่นกว่าแล้ว
เออ
หมื่นกว่าแล้วน้องแพรว
นั่งคุยกันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย คนสวย
อะไรครับ
โอลำ
หนูไปรำเหรอ หนูจะรำเหรอลูก ไปแล้ว
หนูรำแล้ว
สกปรก เอามา มา มา มา
มาลำเร็ว เร็ว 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 มาถูแล้ว ถูแล้ว เอาทีมใส่ก้อนนั่นนะ มาเร็ว
เอารำเร็ว รำเร็ว
รับกับป้าหรือยายเนี่ย
ยายมา
นั่นน่ะรำ ยายรำแล้วแม่ลูก
เบิ่งเบะเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ เบะ อีเบะรำแล้ว
เอ็ดดู เอ็ดดู นบดู นบดู นบดู
<laughs> บ่สนใจ นางไม่สนใจใครเลย นางไม่สนใจใครเลย
บอกว่าอยากรำจะรำ
รำไหมลูก ใส่หนูว่าสิรำอ่ะ
เอาออกเชือกนะ
เอาเชือกออกนะ สกปรก สกปรก เอาทีมเว้ย เชื้อโรค เชื้อโรค เชื้อโรคเร็ว
โอ้ รำแล้ว รำแล้ว
รำแล้ว รำแล้ว เออ
สวยจังเลย สวยจังเลย อารำเร็ว อารำเร็วเร็วเร็ว คนสวยรำแล้ว
รำแล้วมาทางหน้า
คนสวยรำแล้ว
รำ รำแล้วก็โม่แล้วคนรำนะ
อันนี้ คนสวยรำแล้ว
โอ้ย สวยแต่ว่า
โอ้ยน้อ มือ 10 นิ้วลูกยืนน้อม ยอขึ้นใส่ดอกเกศา ขอบูชาขมาคุณ
ไปแล้ว ท่าที่สองแล้ว ขึ้นท่าที่สองแล้วบ่
เทวดาให้มาลำ
เปรี้ยว พามาลำดูเปรี้ยว
ขึ้นตั้งมาโคพร้อมนกพำกันผ่าน
เร็วเร็วเร็ว โอ้ย ใส่ชุดก็สวยแท้ มาเร็ว มาเร็ว
ตะ เอ๊ะ เฮ้ย ไปแล้ว
ย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อ ฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้
ตะ เอ๊ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม
ไปให้ยังนี่ ให้ยัง หนูไปใช้ลูก ไปไหน
ขออยู่
โพน
ไปย่างอ้อมโพน
ไปยังน้ำโพน ไปยังคือไปยังน้ำโพนลูก ฮะ
ย่างอ้อมโพน
ไปยังคือยังออมโพนลูก ฮะบอกดิ บอกดิ
ไม่รู้
ไปยังคือยังออมโพน
ไอ้เผื่อ
โอ้ยเสือกฟางแม่เอาออกจากปากคนเนี้ย ละแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
สบายดีป่ะครับ
บ่ค่อยสบายปานใดเมืองไออ้วนแบบอ้วนลงอ้วนลงเห็นปะ โอ้ อยากจะถามว่าน้องแพรวท้องใช่ไหมครับ ท้องบ่ฮะฮะโคก
อ้วนครับอ้วน
แล้วท้องบ่
อ้วนครับ
อ้วนบ่โอ้นึกว่าท้อง <laughs> โอ้โคกเลี้ยงดีโคกก็จอยเอาจอยเอาโคกนะ คือจอยเอาแท้
โดนสูบ
ฮะ
โดนสูบ
โดนในแพ้วสูบบ่ <laughs> โทรหาเพิ่นไปอ่ะ
ป้ารับ
ป้ารับ
ป้าไม่รับ
ป้าไม่รับ โอ้ โผดโพ่เนาะ
พี่ชีโทรตามให้หน่อย
โทรหาลุงบ่ กี่ผมไหม
พี่โพเบาๆเบาๆก็อ้วนขึ้น
เฮ้ย ตอนนี้ก็ รอพ่อใหญ่พลนะครับ เมื่อกี้โทรหาลุงแล้วนะครับผมเมื่อกี้โทรหาลุงแล้วนะครับ ผมว่า นะ โทรหาลุงแล้วกำลังมาหอดนะครับ ผมก็ช่างก็ รออยู่เลยครับ ผมเนาะ พอน้องโคกก็รออยู่ก็เดี๋ยวเดินทางกลับนะครับ วันนี้เดินทางกลับนะครับ ก็วันนี้มาดูงานมาเซ็นสัญญากันนะครับ ผมเนาะ ก็ได้ รอลุงจักหน้อยนึงนะครับผม เอานั่งล่ำเฮายามใดสิล่ำบัดนี้คือเห็นแต่งตัว ขาดผู้ใด อืม บ่รู้จัก โอ้ ขาดแอชิดโม่อย่ากึดอย่ากึด อย่ากึด <laughs> ค่าตัวไอ้มันแพง ถ้าไอ้ล่ำหั่นน่ะ แพงมาก
จักบาท
โอ้ยหลายหมื่นอยู่ เออเขาเจ้าคือใส่สุดล่ำไปเลย
เขาบ่หาคนหนา มือทำยังไง
ไปในขณะที่รอคนงานอยู่รออยู่พอดีคนงานเขาเจ้า
ระหว่างที่รอ
ระหว่างที่รอไปพากันขนหินก่อนไป
เดี๋ยวส่งตัวแทน
ระหว่างที่รอล่ำพากันไปขนหินไอ้ทาคนลง
ส่งตัวแทนไป
<laughs> ไอ้ทาคนลง
ไปเอาเอ้ไข่มันนะ
ว้ายขแมวแล้ว
มันเกินแล้ว
มันจะเกินนะนะ มาแล้วมาแล้วก้นจวยหน่อยมาแล้ว
เฮ็ดขายหน้าอันเฮ็ดขายหน้าขายตาเนาะ เบิ่งทางหลังน่ะ
เป็นเลยทางหลังนะ
เป็นนางเบียไอ้เลยยังมาบ่
จ้าเป็นเม่นบอยชิด
เออสงสัยเป็นเม่น
เอาลี
ป้าด่าเบิ่งนู้นน่ะทางหลังมาเดี๋ยวนี้
มันเป็นนี่ยัง
ยังมากน่ะ
นั่งไม่เห็น เป็นเม่นเป็นเม่น <laughs> ค่อยเป็นเม่น คนสวยหน่อยเอ้ยนางล่ำหน่อยแหม่นั่นไม่ที่ได้ล่ำละบาดนี้ลูกเอ้ย
จัด
มักด้วยนะ
เอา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 แอดมินหน่อยรอคิวล่ำอยู่เอาเอาเอาบัตรนี้เอาเอาบัตรนี้เอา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 
คุ้มค่าอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เอาให้คุ้มค่าสุดนะลูกเอ้ย
สิรำคุ้มค่าคือสิบ่มื้อนี้
มาดาเถอะแอดมินน้อย โอ้ สั่นเล็กเลย
กับพรุ่งนี้
ครับ
มันนี่ก็ได้ครบ10ยังนี่
ยัง
<laughs>
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเออ นี่เพิ่ง
ไปตีกอล์ฟ
มื่อนี้
คลิปนึง
เพิ่งอันนี้คลิปที่หาเนี่ย
ว่า
เออคลิปที่หา ตื่นสวยตื่นสวย
เที่ยงค่
เที่ยงค่ำย่านใจเอ็มบ่ได้คลิปนั่นละ
สวัสดีค่ะ จุ๊บ
ครับผมสวัสดีครับ